ตลาดคริปโตเปิดปี 2026 มาด้วยภาพที่น่าสนใจมาก เราเห็นความต้องการจากฝั่งสถาบันกลับมาอย่างชัดเจน
ใช่เลย กองทุน ETF ก็ทำหน้าที่ของมันไป คือดูดซับอุปทานบิตคอยน์ออกจากตลาดอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการปรับฐานระยะสั้นที่เราเห็นกันอยู่ ไม่ได้ดูเหมือนการกลับตัวของแนวโน้มใหญ่เลย
ไม่เลย เหมือนการสะสมกำลังเพื่อไปต่อมากกว่า เป็นการสลัดคนที่ใจไม่นิ่งออกไป
และภาพรวมตลาดก็เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันเกือบทั้งหมด
สินทรัพย์ดิจิทัลส่วนใหญ่ยังคงผูกกับบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็น Ethereum BNB Coin หรือ Solana
รูปแบบเดียวกันหมด คือพุ่งขึ้นแรงช่วงต้นปี แล้วก็มีการย่อตัวลงมาบ้าง
มันสะท้อนว่าทิศทางของตลาดยังคงเป็นไปในทางเดียวกัน
แต่ว่ามันมีสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่แหวกแนวไปเลย ไม่ได้แค่ย่อตัว แต่กลับร่วงลงอย่างหนักสวนทางตลาด
Zcash ใช่ไหม
ใช่ Zcash เกิดอะไรขึ้นกับสินทรัพย์ตัวนี้
เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก คือสาเหตุหลักมาจากการประกาศลาออกพร้อมกันทั้งทีมของ Electric Coin Company
ECC ที่เป็นทีมนักพัฒนาหลักเลย
ถูกต้อง ทีมที่ดูแลโปรเจกต์ Zcash มาตั้งแต่ปี 2016 พอไม่มีทีมพัฒนาหลัก ความเชื่อมั่นก็หายไปทันที
นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ข่าวเฉพาะตัวของโปรเจกต์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาได้รุนแรงแค่ไหน
ไม่เกี่ยวกับตลาดโดยรวมแล้ว แต่เป็นเรื่องภายในของโปรเจกต์เองล้วนๆ
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่ Stacey Warden CEO ของ Algorand เคยพูดเอาไว้
ใช่เลย ที่บอกว่าในปี 2026 เราจะเริ่มเห็นสินทรัพย์ดิจิทัลแต่ละตัวเคลื่อนไหวแตกต่างกันอย่างชัดเจน
และปัจจัยที่จะเป็นตัวชี้ขาดจริง ๆ ก็คือประโยชน์ใช้สอยในโลกแห่งความเป็นจริง
Real World Utility
น่าสนใจมาก ประโยคนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าที่คิด แสดงว่ายุคของการเก็งกำไรในโปรเจกต์ที่ไม่มีการใช้งานจริง อาจจะใกล้ถึงจุดจบ
เป็นไปได้สูง และคำว่าประโยชน์ใช้สอยในที่นี้ มันกว้างกว่าแค่การชำระเงิน
มันคืออะไรบ้าง
มันคือการแก้ปัญหาที่มีอยู่จริงในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินข้ามพรมแดนให้เร็วและถูกลง
การยืนยันตัวตนดิจิทัล
การจัดการ supply chain หรือแม้กระทั่งการแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงให้เป็นโทเค็น
โปรเจกต์ไหนที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้จริง และสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ก็จะอยู่รอดและเติบโต
ส่วนโปรเจกต์ที่อยู่ได้ด้วยการตลาดอย่างเดียว ก็จะค่อยๆหายไป
ถ้าเรากำลังพูดถึงบริษัทที่เอาเรื่องประโยชน์ใช้สอยจริงมาเป็นหัวใจหลัก ก็คงหนีไม่พ้น Ripple
ชัดเจนมาก ดูเหมือนว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขาช่วงหลัง จะมุ่งไปที่การสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่จับต้องได้
และล่าสุดก็มีการขยับตัวครั้งสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
เริ่มกันที่ Airwallex ซึ่งเป็นพันธมิตรรายใหญ่ของ Ripple
ใช่
ได้ประกาศเข้าซื้อหุ้นส่วนใหญ่ใน PT Sky Slab ซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้บริการชำระเงินในอินโดนีเซีย
ดีลนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้ Airwallex ได้รับใบอนุญาตการชำระเงินประเภทที่ 1 จากธนาคารกลางของอินโดนีเซียโดยตรง
ซึ่งใบอนุญาตประเภทที่ 1 ในอินโดนีเซีย มันปลดล็อกความสามารถอะไรให้ Airwallex บ้าง
มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง การมีใบอนุญาตประเภทหนึ่งหมายความว่า Airwallex สามารถให้บริการโอนเงินและชำระเงินภายในประเทศอินโดนีเซียได้ด้วยตัวเอง
ไม่ต้องผ่านตัวกลางที่เป็นธนาคารท้องถิ่นอีกต่อไป
ก็คือควบคุมโครงสร้างพื้นฐานได้ทั้งหมด ลดต้นทุน ลดความซับซ้อน และเพิ่มความเร็วได้มหาศาล
พูดง่ายๆคือพวกเขาสามารถสร้างเครือข่ายการชำระเงินของตัวเอง ในเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เลย
มันคือการปักธงแบบถาวรเลย ไม่ใช่แค่การมาขอใช้บริการชั่วคราว
และตัวเลขการเติบโตของเขาเป็นยังไงบ้าง ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2025
ตัวเลขก็น่าทึ่งมาก รายได้เพิ่มขึ้น 100%และปริมาณธุรกรรมโต 94%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าตัวเลขคือสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่เบื้องหลัง
การพัฒนาเทคโนโลยีภายใน
ใช่ Airwallex กำลังพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ AI มาช่วยปรับปรุงเครือข่ายการชำระเงินของตัวเอง
เพื่อทำให้การทำธุรกรรมข้ามพรมแดนทั้งเร็วขึ้น และแม่นยำขึ้นไปอีก
ไม่ได้หยุดแค่การขยายเครือข่าย
ทีนี้ไปดูอีกฟากหนึ่งของโลกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กันบ้าง
อีกหนึ่งพันธมิตรของ Ripple อย่าง Rakbank ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาเหมือนกัน
รักแบงก์ซึ่งเป็นธนาคารใน UAE และเป็นพันธมิตรกับ Ripple มาตั้งแต่ปี 2017
เพิ่งได้รับการอนุมัติจากธนาคารกลางของ UAE ให้สามารถสร้าง stablecoin ที่ผูกกับเงินเดอร์แฮมได้
แต่เท่าที่ดู Stablecoin ตัวนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบน XRPL Ledger โดยตรง
ใช่
ถ้าอย่างนั้นมันจะส่งผลดีต่อระบบนิเวศของ Ripple ได้อย่างไร ดูเหมือนจะเป็นการเติบโตของรักแบงก์เองมากกว่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ดีมาก จริงอยู่ที่ stablecoin ไม่ได้อยู่บน XRPL โดยตรง แต่นี่คือภาพของการเติบโตของระบบนิเวศ
อธิบายเพิ่มหน่อย
การที่พันธมิตรที่ใกล้ชิดอย่าง Rakbank ซึ่งใช้เทคโนโลยีของ Ripple ในการโอนเงินข้ามพรมแดนอยู่แล้ว ก้าวเข้ามาในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเต็มตัว
มันเป็นการสร้างความคุ้นเคย
และสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เมื่อธนาคารมีความพร้อมและมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองแล้ว ในอนาคตการจะเชื่อมต่อ stablecoin นี้เข้ากับบริการอื่น ๆ ของ Ripple
เช่นบริการสภาพคล่อง ODL
ก็จะง่ายขึ้นมาก มันคือการทำให้พันธมิตรแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับก้าวต่อไป ซึ่งท้ายที่สุดก็จะส่งผลดีกลับมาที่เครือข่ายหลัก
เข้าใจภาพรวมแล้ว ประเด็นเรื่อง partner นี้ชัดเจนมาก แต่การมี partner เยอะๆ ก็อาจจะไม่มีประโยชน์ ถ้าถนนหรือโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินมันไม่ดีพอ
ถูกต้อง มันต้องรองรับเม็ดเงินก้อนใหญ่มหาศาลได้
ซึ่งนี่คือจุดที่ความร่วมมือล่าสุดระหว่าง Doppler Finance กับ Evernode เข้ามามีบทบาทสำคัญ
นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่สำคัญอย่างยิ่ง Evernode คือบริษัทที่เน้นการบริหารสินทรัพย์ดิจิทัลบน XRP Ledger โดยเฉพาะ
ที่น่าสนใจคือเขาได้รับการสนับสนุนจากทั้ง Ripple เอง และที่สำคัญคือ SBI Holdings
กลุ่มทุนยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นที่ลงทุนในฟินเทคอย่างจริงจัง การมี SBI เข้ามาหนุนหลัง มันคือการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นจากโลกการเงินแบบดั้งเดิม
แล้วเป้าหมายของความร่วมมือกับ Doppler Finance คืออะไร คำว่าสภาพคล่องสำหรับสถาบันที่เขาพูดถึงกันมันหมายความว่ายังไง
มันต่างจากสภาพคล่องบน Exchange ทั่วไปที่เราใช้กัน
ใช่มันต่างกันยังไง
สภาพคล่องสำหรับสถาบันแตกต่างจากสภาพคล่องรายย่อยอย่างมาก มันไม่ได้หมายถึงแค่การซื้อขายในกระดานเทรด
แต่คืออะไร
มันคือการสร้างตลาดที่มีความลึกพอที่จะรองรับคำสั่งซื้อขายมูลค่าหลายสิบล้าน หรือหลายร้อยล้านดอลลาร์ได้ โดยไม่ทำให้ราคาผันผวนรุนแรง
รวมถึงบริการซื้อขายนอกกระดานหรือ OTC
การบริหารจัดการสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และเครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อน ซึ่งความร่วมมือระหว่าง Doppler กับ Evernode ก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนี้ขึ้นมาบน XRP Ledger
เพื่อให้สถาบันการเงินสามารถเข้ามาใช้งานและบริหารจัดการ XRP ในสเกลที่ใหญ่มาก ๆ ได้อย่างมั่นใจ
และมีประสิทธิภาพ
พอพูดถึงการทำธุรกรรมในสเกลที่ใหญ่มาก ๆ ก็นึกถึงสิ่งที่เดวิด ชวร์ต CTO ของ Ripple เคยพูดไว้เมื่อหลายปีก่อน
เรื่องราคาของ XRP
ใช่ เขาบอกว่าการจะเคลื่อนย้ายเม็ดเงินระดับล้านล้านดอลลาร์ผ่านเครือข่ายได้นั้น ราคาของ XRP เองก็ต้องอยู่ในระดับที่สูงมากพอที่จะรองรับมูลค่าเหล่านั้น
มันเป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงกันโดยตรง อาจจะเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้
ลองดู
ลองนึกภาพว่าเรากำลังจะส่งน้ำปริมาณมหาศาล ผ่านท่อ ถ้าท่อซึ่งก็คือราคาของ XRP มันเล็กเกินไป น้ำซึ่งก็คือมูลค่าธุรกรรมก็จะไหลผ่านไปไม่ได้
ต้องขยายท่อ
การมีราคาสูงก็เหมือนการขยายท่อให้ใหญ่พอสำหรับธุรกรรมระดับล้านล้านดอลลาร์
และสิ่งที่ Doppler และ Evernode กำลังทำก็คือการสร้างปั๊มน้ำ วาล์วและระบบควบคุมที่ทันสมัย
เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องส่งน้ำปริมาณมหาศาลนั้นจริง ๆ ทุกอย่างจะพร้อมทำงานอย่างราบรื่น
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก เท่ากับว่าตอนนี้เราเห็นทั้งการขยายเครือข่ายผู้ใช้งานปลายทางผ่าน partner และการสร้างโครงสร้างพื้นฐานหลังบ้านเพื่อรองรับสถาบันไปพร้อม ๆ กัน
ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้าย ที่อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่ในชุมชน XRP กลับให้ความสนใจกันมาก
การปรากฏตัวของอาร์เธอร์ บริตเตล
อาร์เธอร์ บริตเตลคือหนึ่งใน 3 ผู้ร่วมก่อตั้ง Ripple ร่วมกับเจ d แมคคาเลบและคริส ลาเซน
แต่เขาเป็นคนเดียวที่เก็บตัวเงียบมาตลอด แทบไม่เคยปรากฏตัวต่อสาธารณะ หรือแสดงความเคลื่อนไหวใด ๆ ในโซเชียลมีเดียเลย
นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา แต่แล้วในเดือนมกราคมปี 2026 นี้เอง บัญชี X ของเขาก็ได้รับการยืนยันตัวตนอย่างเป็นทางการ
เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ
แต่การยืนยันตัวตนบน X มันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยก็ได้ ชุมชนอาจจะแค่ตีความกันเองหรือเปล่า
เป็นมุมมองที่ถูกต้อง และเราต้องยอมรับว่านี่เป็นเรื่องของการคาดการณ์
แต่การคาดการณ์นี้มันมีที่มาที่ไป
ใช่ หากย้อนดูในอดีตที่ผ่านมา น้อยครั้งที่เขาปรากฏตัว จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับการประกาศเรื่องสำคัญสำคัญของบริษัทเสมอ
มันจึงเกิดเป็นรูปแบบที่ชุมชนสังเกตเห็นได้
ดังนั้นการที่คนที่เงียบที่สุดและลึกลับที่สุดคนหนึ่งในโปรเจกต์จู่ๆก็ออกมายืนยันตัวตนอย่างเป็นทางการ
มันจึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่น่าจับตามอง
ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับ XRP ในปีนี้
พอเรานำชิ้นส่วนทั้งหมดมาต่อกัน ตั้งแต่การที่ตลาดเริ่มคัดแยกโปรเจกต์ที่มีประโยชน์ใช้สอยจริงออกจากโปรเจกต์อื่น ๆ
การขยายเครือข่ายพันธมิตรอย่างมียุทธศาสตร์ของ Ripple
การสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับสถาบันที่แข็งแกร่ง
และสุดท้ายคือสัญญาเล็กๆ จากหนึ่งในผู้ก่อตั้งที่เก็บตัวเงียบมาตลอด
มันก็ฉายภาพของแผนการระยะยาวที่ถูกวางไว้อย่างรอบคอบจริง ๆ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดสำหรับนักลงทุนทุกคนเลยว่า โปรเจกต์ที่เรากำลังให้ความสนใจอยู่นั้น ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับกระแสในรอบต่อไป หรือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินในอีกทศวรรษข้างหน้า
ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนCOIN101เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ